สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูวิธี การติดตั้งเสารั้วคาวบอยนะครับ นี่นะครับ ขุดหลุม ให้ลึก ห้าสิบ เซนนะครับ วัดระดับให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ สวม เอาคานมาสวมเข้ากับรูนะครับ โดยใส่ ชั้นล่างก่อนแล้วก็ขยับมาข้างบนนะครับ เราก็ต้อง สวมมาด้านนี้ก่อนนะครับแล้วจากนั้นค่อย ดันมาฝั่งนี้นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าตัวไหนมันใส่ไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะมี บล็อกบางตัวที่มันไม่ได้มาตรฐานครับ มันใหญ่ไปนะครับ มันใส่รูไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนอันใหม่นะครับ เพราะว่า บางอันมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ มันใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งนะครับ
เอ๊ะลงมันต้องเอาดินใส่ให้หรอ ต้องเอาดินใส่ไม่ใช่ขุดลง ไม่ใช่ขุดลงต้องเอาดินใส่ นิด
ครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เราได้ทำการติดตั้งรั้วคาวบอยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรั้วสามชั้นนะครับ รั้วสามชั้นนะครับ สำหรับ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ความยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องนะครับ ประมาณ เจ็ด ช่องนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่การทาสีนะครับ ในส่วนของรั้วตรงนี้นะครับ เรา จะเทปูนด้วยนะครับ เนื่องจากว่าดิน มัน slope นะครับ มันไม่เท่ากันนะครับนั้น ในส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะต่ำนะครับ ดังนั้น การขุดหลุมนะครับ มันก็ไม่ลึกพอนะครับ เราก็ต้องเทปูนเพื่อให้ เสามันอยู่นะครับ มิฉะนั้น ถ้าดินไม่แน่นนะครับ หรือฝังเสาไม่ลึกพอนะครับ เสาล้มนะครับ ล้มมานี่คือเสียหายเลยนะครับ คานก็จะหักเสาก็จะแตกเลยนะครับ งั้น การติดตั้งรั้วคาวบอยนะครับ วัดระดับหลุมไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ ฝังเสาให้มัน ให้มันแน่นให้มันอยู่ตัวถาวรนะครับ ถ้า ดินมันต่ำมากนะครับ ระดับไม่ได้ก็อาจจะต้องเทปูนนะครับ เพื่อที่จะ ยึดให้เสามันอยู่นะครับ เพราะว่าเสามันมีน้ำหนักเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อย มาสวมคานนะครับ ซึ่งสวมคานก็ต้องสวม ฝั่งซ้าย นะครับ สวมด้านใดด้านหนึ่งไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยดันมาอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้มันทะลุข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เหลือขั้นตอนในการทาสีนะครับ ครับในส่วนของราคานะครับก็คือ อช่อง อย่างที่ผมซื้อมานะครับ ช่องหนึ่งราคาประมาณ ประมาณเจ็ดร้อยนะครับแปดร้อยกว่านะครับแปดร้อยนิดๆก็คือ คานนะครับคานหนึ่งนะครับหนึ่งอันนี่ ร้อยหกสิบนะครับสามอันก็สี่ร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็เสา หนึ่งอันก็สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบบวก สี่ร้อยหกสิบก็ประมาณแปดร้อยสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับช่องหนึ่งเพราะว่าถามอีกเจ้านี่ราคาเกือบพันสองนะครับ แต่อันนี้คือช่องละประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเราทำเจ็ดช่องนะครับเราก็ต้อง ซื้อเสาทั้งหมดหกเออแปดนะครับ ก็คือต้องซื้อเสาเพิ่มมาหนึ่งนะครับนี่นะครับ ถ้าเราซื้อแค่เจ็ดมันก็ไม่ไม่ได้นะครับต้องซื้อเสาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็ พามาดูนะครับรีวิวนะครับเกี่ยวกับเสารั้วคาวบอยนะครับเผื่อท่านใดต้องการ ทำรั้วประดับสวนนะครับหรือเป็นรั้วคอกวัวนะครับ โอเคครับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับพามาดูวิธีการ ติดตั้งนะครับง่ายๆแล้วก็พูดถึงราคานะครับ ในส่วนของรั้วคาวบอยนะครับเดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามสาระคลิปดีๆนะครับ จากช่องของเรานะครับได้นำเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ